อา อา ทอดกฐิน หลังวันออกพรรษา มีเวลาหนึ่งเดือนเร่ง ประสานแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด อภิบาล กฐินการเดือนสิบสองถึงวัน เพ็ญ บิ๊กบุญใหญ่ทอดกฐิน ในปีนี้ แปดสิบปีหลวงพ่อทุกคน เห็นอัศจรรย์สามหมื่นวัด มียากเย็น ทุกคนเป็นประธานกล่าวปิติ ใจ ตั้งแต่เกิดลืมตามาบัดนี้มิเคยมีมิเคยเห็นมีที่ไหนทอดกฐินสามหมื่นวัด ฉลองชัย